แล้วเบาบ้างครับ แล้วเวลาผมงานก็ ไม่มีเจ้าของนาเขาก็ไม่ค่อยได้มา แล้วผม เราลงไปแล้ว ตัวที่อยู่ติดต่อได้ แต่บางทุ่งเงียบไปแล้ว บางทุ่งก็ ไอ้ก็ไม่เอาแล้ว ผมพูด ผมพูดเองตรงๆหวานพาซ่าอยู่แล้ว
ย่างนานไหมหนูอ่ะ
<laughs> คือถ้าเราย่างมาตรฐานเราจะย่างแค่น้ำตกครับ น้ำตกก็คือประมาณย่างประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ความแห้ง ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะถ้าลูกค้าชอบแบบว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ฉีกเนื้อได้แล้วแต่นี่เราย่างแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ย่างนี้ต้องต้องให้สุกเลยตอน
ธรรมชาติจะไม่ไม่เน้นย่างสุกครับพี่หนูธรรมชาตินี่ เขาจะเน้นทำกับข้าวครับ
อ่าโอเค ใช้เวลานานไหมฮะย่าง
ถ้าชุดหนึ่งตีว่าประมาณสิบนาทีครับต่อชุด ก็คือพูดง่ายๆก็ชุดหนึ่งประมาณสิบนาที คราวนี้ว่าถ้าลูกค้าชอบแห้งเราก็ย่างเสริมให้อีกแต่ถ้าเราย่างมาตรฐานเราจะย่างประมาณสิบนาทีต่อต่อชุด
แล้ว
ประมาณนี้ เนี่ยครับคือแบบเนี้ย นะฮะคืออย่างเงี้ยก็คือไม่ได้แห้งฮะแต่ว่าถ้าไปสับผัดเผ็ดก็ไม่คาวแล้ว นะครับประมาณนี้เลย
อย่างนี้โลโลเท่าไหร่ฮะ
คือโลละสองร้อยห้าสิบครับ ลูกค้าซื้อหนู ลูกค้ามาซื้อหนู
แล้วแล้วขนาดไซส์นี้เป็นยังไงอะ
ฮะ
ขนาดไซส์
คือราคาเดียวกันครับแล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าเน้นสับแบบว่าเอากระดูกก็ตัวเล็กถ้าเน้นฉีกเนื้อก็ตัวใหญ่ประมาณนี้
ตกโลเท่าไหร่
ก็ราคาเดียวกันฮะ
เท่าไหร่
โลสองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
แล้วช่วงเนี้ยที่ที่หมูแพงเนี่ยคนมาซื้อ
คือต้องบอก
หมูเยอะไหมฮะ
ก็ ก็ถามว่าก็น่าจะมากกว่าเดิมแต่ว่าก็ขายได้ปกติฮะ อย่างร้านผมเนี่ยผมก็มีอยู่สองสามร้านร้านหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบโลต่อวันอยู่แล้ว แบบไหนดีครับพี่
ขายยังไง
คือชุดนี้ร้อยแปดสิบครับชุดนี้สองร้อยแล้วชุดนี้สองร้อยยี่สิบชุดนี้สี่ ร้อย แล้วแต่ตัวถ้าเน้นฉีกเนื้อก็ตัวใหญ่พี่ถ้าเน้นสับกระดูกก็ตัวเล็ก
เอาตัวเล็กเอาตรงนั้นได้ไหม
นั่นนั่นนั่นได้ครับ มันมีอยู่หกตัวครับพี่ชุดนั้นมันสามร้อยบาท ทั้งชุดเลยนะ ฮะ
เอาสามตัวได้ไหม
ได้ครับ สามตัวไซส์นี้ก็น่าจะพอนะพี่ความจริง เราจะเอาโน่น
เอาที่ง่าย
ได้ครับ ตัวไหนดีครับ
ถ้าอย่างนี้ตกอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เนี่ยสามตัวเนี่ยตัวละร้อยสามตัวละร้อยห้าสิบเหมือนกัน คือถ้ายกชุดก็ได้ครับ ก็ถ้าตัวเล็กนี่จะเน้นจะเน้นสับเลยฮะสับผัดพริกแกงผัดผัดฉ่าอย่างเงี้ยครับอร่อย
ขายยังไง อันนี้ร้อยเท่าไหร่นะคะ
ร้อยห้าสิบบาทครับสามตัวนี้ตกตัวละห้าสิบบาทครับ เนี่ยถ้าไซส์ใหญ่ตัวเดียวก็ร้อยห้าสิบประมาณนี้
ให้หนูเนี่ยแบบเนี้ย เอาแบบนี้
นะเอาอีกชุดหนึ่งได้ครับก็ดีนะชุดนี้ครับ
นี่เอาสามตัวร้อยห้าสิบ ไม่ได้สามเลยหนึ่งโล สามตัวนี่ร้อยห้าสิบโอเคนะ
คือเราชั่งตามน้ำหนักอะพี่เพราะว่าตัวใหญ่กว่าก็ย่อมแพงกว่าครับแต่ราคาโลเท่ากันหมดโลสองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ถ้าเอาไปสับย่างเหรอ
คือถ้าไปสับนี้ไม่ต้องย่างเลยพี่ขนาดนี้พอดีแต่ ว่านี้ หน่อย
ถ้าอันนี้ไปสับย่างกระดูกแข็ง
ไม่ไม่แข็งฮะถ้าไซส์เนี้ยแข็ง ครับถ้าไซส์นี้อย่างเงี้ยไม่แข็งครับเพราะว่าผมก็แยกไซส์ไว้อยู่แล้ว คือลูกค้าบางคนไม่เคยทานแบบไงเราก็จะแนะนำว่า เอ่อพี่เอาไปทำกินแบบไหนถ้าเน้นสับให้เน้นตัวเล็กนะแต่ว่าเน้นฉีกเนื้อให้เน้นตัวใหญ่ ผมเป็นคนดักพี่แต่ว่าขายเนี่ยก็ขายมานั่งกันเริ่มอยู่แล้วแต่ จะดักมากกว่าขาย <laughs> ตอนนี้ก็หากันแถวด่านช้างแถวอูทองนะครับ
หามาจากไหนคะเนี่ย ไม่ใช่เลี้ยงใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลี้ยงฮะหนูนาธรรมชาติจะมีเล็กมีใหญ่ครับ ถ้าหนูเลี้ยงเขาจะคัดแต่ไซส์นี้มาอย่างเดียว แล้วเวลากินก็ดมได้พี่สังเกตได้ว่าถ้าหนูเลี้ยงธรรมชาติไม่เหมือนกันนะว่าหนูเลี้ยงก็จะมีกลิ่นสาบของอาหารแต่หนูธรรมชาติมันจะเป็นกินกินแบบว่าไม่ไม่ไม่สาบอะครับ อ๋อจ่ายคนละคนแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรพี่แอลกอฮอล์ ของพี่ร้อยห้าสิบนะครับ ขออนุญาต ห้าสิบนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมนายชลอรัตนพิภพศิลป์อ่า มีพี่น้องทั้งหมดประมาณสิบสามถึงสิบสี่คน ก็
ยึด
หาหนูเป็นอาชีพหลักครับตอนนี้
อืม
แต่ก็หามา ยี่สิบสามสิบปีนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็อายุสี่สิบแล้วครับพี่ ตรงนี้คือพอหาได้ครับ แต่ว่าไม่ไม่หมานเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนถูกครับ แต่ว่าหาง่าย แต่ก็ รายได้ก็ตอนนี้น่าจะพอพออยู่ได้ครับ คือพอได้ครับ แต่ว่าถามว่าถามว่า มันก็ ไม่ใช่ว่าจะ เลิศหรูครับ แต่ว่าอยู่ได้เลี้ยงครอบครัวครับว่ามีลูกสามคนเมียหนึ่ง ประมาณเนี้ยครับ ก็ หาเลี้ยงครอบครัวคือหนูเนี่ยหาเราหาจากธรรมชาติครับ ก็คือแล้วแต่ว่า ไปทุกอำเภอในเขตสามสี่จังหวัดเนี่ยครับ ก็มีสุพรรณกาญไทยชัยนาทนครสวรรค์เนี่ยครับเขตนี้เราจะหาอยู่ในเวิร์กนี้ตลอด วนไปวนมาครับ ทั้งปีขายทั้งปีแล้วก็หาทั้งปี ก็คือถั่วเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าสิบโลครับ โลนี้ประมาณยี่สิบห้าตัวครับพี่ ไม่เกินสามสิบตัวครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างประมาณนี้ เนี่ยครับ แต่ว่า ตัวผมเองว่าจะเรียกกระบอกดักหนู แต่ว่าบางคนเขาเรียกด้วงดัก แต่คือ สูตรที่เราทำเราเรียกกระบอก ก็คือมันใช้มาจากท่อ พี วี ซี เราก็เลยเรียกกระบอก เรียกง่ายๆเรียกแบบบ้านๆที่เราเรียก เพราะว่าเรามันจดลิขสิทธิ์ไม่ได้ครับพี่ เคยไปถามมาแล้วเขาไม่ยอมรับ หนูได้เราก็ทำอ่าเนี่ยครับเอามาย่างขายเป็นหลักเลย
เอ
ครับถ้าถ้าดักเองขายเองเป็นหลักคือช่วงนี้ก็อยู่ที่ว่าโลสองร้อยถึงสามร้อยครับพี่
อย่างค่ะ
ตัวเฉลี่ยวันละสองพันบาทไม่ไม่ไม่ขาดครับ เวลาขายจะขายประมาณสี่โมงเช้าเก็บประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะ คือไม่ได้ขายทั้งวัน คือตัวเฉลี่ยจะ เพราะบางวันนี้กว่าเราจะทำคือดักได้มาใช่ไหมครับพี่ตอนเช้ากว่าเราจะทำเสร็จก็สองสามโมงก็จะออกมาขาย แต่ขายตรงเนี้ยทุกวันนะถ้าพูดถึงแต่จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่ เพราะว่าเราขายทุกวันนะตรงยี่สิบปีนะครับ ขายตรงเนี้ย ที่
แล้ว
เนี่ยครับที่หนองปลาไหลกำแพงแสนให้สามสิบขึ้นครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งหญิงทั้งชาย ก็จะถ้าถามว่ายอดขายผมว่าน่าจะก็น่าจะดีขึ้นนะพี่เพราะว่าแต่ไม่ค่อยมีคนบ่นหรอกครับ เรื่องไอ้ราคาเนี้ยเพราะว่าเขา ราคาหนูราคานี้มาตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วครับ มันก็ยังไม่ได้ขึ้นเลย ถ้าถามว่าขึ้นได้ไหมก็ราคานี้เราก็พออยู่ได้พี่เพราะเราหาเองขายเอง มันก็อยู่ที่พูดไงวิธีการทำเลยพี่เพราะว่าหนูมันมีหลายราคา มันไม่ใช่มีราคาเดียวใหญ่สุดที่เราได้มาตัวละโลสองครับใช่ครับส่วนมากจะเป็นแปดขีดโลเยอะถ้าโลสองเนี่ยจะเป็นหนูชายชายป่าอ้อย ถ้าหนูแถวทุ่งจะไม่ค่อยใหญ่จะประมาณแปดขีดถึงโลว่า อย่างลูกค้าที่เขามาถามผมว่า หนูทำไมช่วงอ่าช่วงปลายปลายปีเนี่ยมันมันเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นหนูชายป่าอ้อยไงพี่ แล้วหนูนามันจะมันน้อยกว่า และเนื้อมันจะหวานผิดกันถ้าพูดเอาประสบการณ์ที่ว่าหามานะ คือหนูหนูนาเนี่ย ถ้าอยู่ตามทุ่งเนี่ย ความเนื้อจะหวานน้อยกว่าหนูชายป่าป่าอ้อยหนูป่าอ้อยเนื้อจะหวาน